สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเราครับ ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผม ช่วงจะ 7 โมงเช้าครับ แต่บรรยากาศนี่ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลยเนาะ เมื่อวานพายุถล่มเทศบาลเมืองสุรินทร์ของพวกเรานะฮะ ดูอึมครึมไปหมดเลยครับแถวนี้ คลิปนี้ก็ให้มาชมบรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับเนาะ กับร้านขายข้าวสาร ร้านขายหมูของพวกเราเนาะวันนี้ เนี่ย วันนี้ข้างหน้าเราก็มีนะ ร้านเรามีขายน้ำนะครับ 3 แพ็ค 100 ครับเนี่ย นี่ 3 แพ็ค 100 มีน้ำมันพืชก็ขายครับผม ไข่ก็ขายครับ หมูไก่ครับ นี่หมูนี่ไก่อยู่นี่มีครับ มีทุกชิ้นส่วนของไก่ของหมูครับ เป็นตัวก็มี มีแยกส่วนก็มีครับผม ไข่ก็มีครับ ไข่สดก็มีของเรา ฝั่งด้านโน้นก็มีฮะ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกที่ให้ไก่ครับ แล้วก็แผงไข่ที่เขาไปทำใส่จิ้งลง เลี้ยงจิ้งหลงจิ้งหรีดครับ เราไม่มีอะไรถ่ายเนาะ ถ่ายให้เพื่อนได้ดูกันแล้วกันเนาะ ช่วงเช้ากับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ มาเล่ามาคุยกันไปครับเนาะว่า พวกเราค้าขายเป็นยังไงช่วงนี้ อัปเดตกันหน่อย อัปเดตเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผมเนาะ เผื่อเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด อยู่แดนไกลเนาะ อยู่ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกนะ แล้วก็เพื่อนๆที่ไม่เคยได้มา คนภาคอีสานเหมือนกัน แต่ไม่ได้เคยเห็นบรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ ว่าของเขา บรรยากาศของเขาหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เงียบประมาณไหนนะ ว่ากันไปนะ เงียบประมาณไหน อันนี้อยู่กลางสี่แยกเลยครับผมเนาะ อยู่ใจกลาง ถือว่าเป็นพื้นที่ตลาดสด พื้นที่ที่ผู้คนพลุกพล่านมากๆครับแถวนี้เนาะ ตลาดสด
เนี่ยท่านอยู่สั่งน้ำสินะ ถ่ายรูป
ลูกค้าสั่งน้ำไว้ต้องใช้สายเนาะ วันนี้ลูกค้าเริ่มขายดีขึ้นแล้วเนาะ ผมว่าลูกค้าเริ่มเข้ามา ลูกค้าเริ่มมาสั่งของสินค้าเราเรื่อยๆ ช่วงนี้อยู่สองคนครับ กับพี่ดำครับ ร้านข้าว แล้วก็ฝั่งนู้นก็ชะเอม วันนี้วุ่นวายแน่นอนเพราะว่าพี่ตุ้มไป อีกสาขาหนึ่งครับไปที่สาขาบุรีรัมย์ครับอุ้ยวันนี้ไปสาขาไหนนะ
ที่คอครับ
อ๋อพนักงานอีกท่านหนึ่งก็ขับรถไปส่งของที่สาขาสีขอครับ เนาะ สาขาอำเภอสีขอจังหวัดสุรินทร์ครับผมเนาะ เราก็มาเล่ามาคุยครับถ่ายให้เห็น ถ่ายให้สนุกครับอย่าว่ากันเนาะถ่ายให้เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็น ไม่เคยเข้ามาชมพวกเราก็จะได้รู้บรรยากาศของพวกเราว่าพวกเราค้าขายอะไรมั่งเนาะ อยู่ในเมืองเราก็ขายนะ พอสายๆไปอยู่ในป่าครับผมเนาะตอนนี้เราอยู่ในเมือง ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าพวกเราขายอะไรกันมั่ง วันนี้อยู่กับน้องชะอมชะเอมนะ น้องเอม คนสวย ไม่ใช่คนสวยครับคนสวย น้องเอมคนสวย เนี่ยรู้สึกจะสะอาดขึ้นครับโดนด่าทุกวัน สะอาดสะอ้านขึ้นเยอะครับเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อย จะเอาไปปรับใช้ที่บ้านครับผม เนี่ยพวกเราก็ มีสินค้ามากมายสินค้าหลากหลายอาหารทะเล อยากกินอาหารทะเลมาหาเราครับผม มีอาหารทะเล นี่ฮะ สวยงาม ตู้ก็สวย สินค้าก็สะอาดเตรียมต้องเอา เวลานั้นเอาออกนี่ออกเตรียมเด้อจะได้ดูสะอาดเด้อ ทำมันน่าซื้อน่าหาอย่างนี้ถ้า เอาออก ใช้เทเอาไม้เอาวางอย่างนี้ลูกค้าเห็นหมด อะไรนะ อัปเดตเล็กๆน้อยๆกันเนาะมาคุยกันช่วงเช้ากัน โอ้ มาคุยกันกับร้านพวกเรามาคุยกัน ที่ร้านขายหมูของเราเนาะ แล้วก็ ยามว่างหรือว่ายาม ที่ยังไม่ได้ไปถ่ายรถขุดเราก็มาดูบรรยากาศในเมืองว่า ในเมืองเราบรรยากาศเป็นยังไง สถานการณ์ ช่วงนี้เป็นยังไงครับเนาะ สถานการณ์การค้าขายในตัวเมืองในตัวจังหวัดนี้เป็นยังไงมั่งเนี่ย สินค้าแล้วก็มีหลากหลายชนิดครับเนาะ มีหลากหลายมีสินค้าที่มากมาย สินค้าของสดของแห้ง มาที่นี่ ร้านสุรัตน์ค้าข้าวหรือว่าตรงนี้ เราเรียกเป็นตัวแทนจำหน่ายของ CP ครับผม เสียให้สะอาดวันนี้อยู่คนเดียวก็จะวุ่นวายหน่อยเนาะน้องๆน่าจะวุ่นวายหน่อย กะบ่ายน่าจะเข้า2คนครับวันนี้มีเวลาหยุดครับ พนักงานก็เราไม่ได้ ให้เข้าทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะดีขึ้นครับรู้สึกว่าจะ คึกคืนหน่อยตั้งแต่เช้ามาลูกค้าเยอะหน่อย แหม ขอถ่ายหน่อยเด้ออย่าฟ้องเด้ออย่าฟ้องเด้อ เนี่ยลูกค้าประจำเราลูกค้าเรามาทุกวัน จำได้นั่นกลัวฟ้องผม ลูกค้าเข้ามาทุกวันครับเนาะเขาก็มาเรื่อยๆเขามาเลือกซื้อเลือกหาครับเป็นเรื่องปกติอ่ะเลือกสรรสินค้าถ้าสินค้าราคาดีของเราดีก็ลูกค้าก็อยากจะเข้าแหละครับเนาะ เนี่ย ร้านเรามีครบครันครับ หมูไก่ไข่ข้าวสารน้ำมันพืชถ่าน มีหมดครับมาที่เดียว ได้ทุกอย่างเนาะ นี่ฮะโฆษณาขายของในร้านเลยครับผม <laughs> ทำคลิปให้เพื่อนได้ชมกันครับเนาะจะได้ไม่เบื่อไม่เซ็งเห็นแต่ท้องไร่ท้องนาเห็นแต่รถขุด เห็นแต่รถดำเห็นแต่รถไถนา วันนี้มาดูในเมืองดูความหลากหลายของผู้คน วิถีชีวิตของ ผู้คนในเมือง สุรินทร์กันครับ วันนี้สถานการณ์ก็ไม่น่าจะไว้วางใจเท่าไหร่ไม่ทราบว่าเราจะรอดหรือเปล่าหรือว่าได้ทำงานหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ ก็ต้องมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่า พวกเรา จะได้ขุดหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ได้ขุดก็ ต้องพากันนอนแล้วครับผม นะ บรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผม วันนี้ครับถ้า ทางสุรินทร์หรือทางกระสังไม่ได้ทำงานหน้างานหน่วยที่2เราไม่ทำงานเราน่าจะได้ไปหน่วยที่1ครับที่บ้านกรวดครับเนาะ ที่อำเภอบ้านกรวดกับ หน่วยที่1ครับอาจารย์เปิ้ลครับดูแลควบคุมอยู่โน่น กับภารกิจ ขุดเขื่อนนะ ที่เพิ่งจะปิดทางน้ำเสร็จแล้วก็เพิ่งจะ ดึงน้ำออกเรื่อยๆเนาะเมื่อวานบอกว่ามีปัญหา วันนี้จะไปทำคลิปให้เพื่อนชมว่าเกิดปัญหาอะไรกับพวกเรา ในการทำงาน อัปเดตไปเรื่อยครับเราจะอัปเดตหน้างานของเราไปนะคลิปเราก็จะประมาณนี้อัปเดตหน้างานอัปเดตสถานการณ์เนาะ ช่วงไหนว่างก็มาถ่ายคลิปในเมืองนี่แหละครับผมจะได้มีคลิปให้เพื่อนได้ชมกันนะเห็นบรรยากาศ ของเรา ดูเล่นไปด้วยดู ขอบคุณครับลูกค้าน่ารักครับผม อ่ะ วันนี้ก็ น้องชะอม น้องชะเอมก็จะวุ่นวายหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวพวกเราต้องใส่เอี้ยมทุกๆคนเด้อ จะได้ดูสะอาดเนาะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ก็ไปส่งของ เฮ้ย บิ๊กซีค่อยไปได้มั้ง
ไปสายๆก็ได้ครับ
เออ มันไม่มีคนไง น้องก็ไปส่งของครับ ต่อไปผมก็ต้องไปรับหน้าที่แบกข้าวคนเดียวแล้วทีนี้ฮะ พนักงานมีอยู่คันเดียวเนาะ อ่ะ โอ้ เนาะ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ กับร้าน กับช่อง YouTube ของพวกเรา ธีรทรการค้า โอ้ย ช่อง YouTube <laughs> หลายช่องเหลือเกินเนาะ ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ อ่ะ มาเล่ามาเล่นคุยกันครับเนาะ คุยกันเรื่องสถานการณ์บ้านเมือง คุยกันเรื่องของการค้าการขายในเทศบาลเมืองสุรินทร์กับร้านของพวกเราครับ เราอยากจะทำคลิปให้หลากหลาย ทำคลิปให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศเนาะ คลิปเราก็ไม่ได้ว่า ช่องเราก็ไม่ได้ทำว่าทำรถขุดอย่างเดียว เห็นอะไรก็ถ่าย เห็นอะไรก็เล่าให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ